สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับทิดหนวดในเช้าวันจันทร์ครับผมมื้อนี้มากับเสื้อสีเหลืองครับผมมื้อนี้ทิดหนวดพาพี่พาน้องมากินนี่ครับผมแกงหอยขมครับพี่น้องหรือว่าหอยจูบบ้านเฮานั่นแหละครับใส่ผักอีเลิดหอมๆพี่น้องนี่ครับน้ำซิมมาก่อนฮ้อนๆสำหรับข้าวเหนียวของเฮาบ่เคยพลาดพี่น้องฮ้อนๆคือเก่าครับผมมาครับพี่น้องมาหอยตัวใหญ่ๆครับมื้อนี้คำแรกขออนุญาตหน่วยใหญ่ๆแบบนี้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องคือเก่าครับผมมาครับจูบหอยบาดนี้หอยคำเขาใหญ่ๆจุ่มเข้าไปในน้ำมันพี่น้องผักอีเลิด <coughs> มาเด้อครับพี่น้องมาข้าวเช้านำกันแถวนี้หากินยากคักอันเลี้ยงไว้ก็บ่กล้าเอาขึ้นมากินพี่น้องเสียดายผักอีเลิศหรือว่าผักนอซอเลิศเพิ่นว่าอืมไก่โพดอืมจกหอยก่อน <laughs> โอ้ยสาดออกยากเนาะอืมต้องเติมน้ำบ่พี่น้อง โอ้ยน้ำกระจาย ผู้ใดมักกินทุเรียน กดติดตามไว้พี่น้อง เดี๋ยวมาดามจัดให้ มากินทุเรียนหน่วยละพันเบิ่งพี่น้อง มาดามจมอยาก นอนเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยตาดีตน ที่หน่วยก็เลยตัดสินใจให้เพิ่นสั่งซะ ผักอีตูหอมๆพี่น้อง กินเข้าไปเลย ผักอีเลิศเจอกับผักอีตูมื้อนี้ <laughs> ยามบ่เบิดอยู่พี่น้อง ยันยอมแพ้หอยอยู่
ถามว่าปลานี้อร่อยไหม
แซ่บพี่น้อง หอย บ่ได้กินถึงครับ โอ้ย โล่งคอ ถึง เห็นหอยสิตาย โลร้อยห้าสิบโอ้ยบ่กล้าพี่น้อง มันแพง เสียงจูบหอยพี่น้องเอ้ย มันเร้าใจเหลือเกิน พี่น้อง ไม่ต้องเอื้อนเดี๋ยวที่โดน เรียกทำไม
อยากหยอก
เกือบเบิดอยู่เด้พี่น้องว่าสิบ่เบิดก็ได้ นัวครับ ผักอีเลิศก็หอม ผักอีตูก็หอม หอยก็หอม ถือหอยดาวเบิ่งเด้เนาะพี่น้อง ผักบ่มีแก้มดอกพี่น้องมื้อนี้ มันอยู่ในหอยเบิดแล้วครับ เหือออกละ เอาน้องครับพี่น้อง ทิดหนวดว่า คือเต็มท้องแง่ๆเลยล่ะ หอยถาดบักใหญ่ คำนี้ขอปิดท้ายให้พี่น้องคือเก่าครับผม ใส่ผักน้ำคำนี้ อืม จากบอกยังไงเพิ่งก็ได้ครับไม่ต้องเรียกหรอกว่าป้ากินข้าว เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทิดหนวดพาพี่พ่อน้องมากิน แกงอ่อมหอยขมเนาะครับเนาะ ผักอีเลิดหอมๆใส่กับผักอีตู ฮักลงตูครับผม ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทิดหนวดนำเด้อพี่น้องที่สำคัญกดกระดิ่งไว้นำครับสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของทิดหนวด สุดท้ายขอให้พี่ให้น้องสู่คู่สุคนพ้นโรคพ้นภัยคือเก่าครับผม สวัสดีครับ